ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นในบ้านของญาติมีการทำพิธีไสยศาสตร์มนต์ดำ ฝันเห็นคุณไสยมนต์ดำในบ้านของญาติ ฝันนี้สะท้อนถึงพลังงานลี้ลับและเรื่องซ่อนเร้น ฝันเห็นคุณไสยมนต์ดำหมายถึงสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดี ความลับความอิจฉาริษยาที่อยู่ใกล้ตัว มีคนใกล้ตัวคุณกำลังอิจฉาริษยาคุณ อาจจะเป็นคนในครอบครัวเดียวกับท่าน ฝันนี้แสดงถึงความสัมพันธ์ที่ไม่น่าไว้วางใจ เป็นตัวแทนของญาติพี่น้อง คุณอาจจะรู้สึกหวาดระแวง ไม่ไว้ใจใคร ฝันนี้ตีได้ว่าคุณกำลังรู้สึกถูกคุกคาม รู้สึกไม่ไว้วางใจบางคนในตระกูล รู้สึกว่ามีเรื่องไม่ถูกต้องเกิดขึ้นในครอบครัว รู้สึกว่าถูกกลั่นแกล้ง ให้ระวังการถูกกีดกัน การแข่งขันที่ไม่ยุติธรรม มีคนคิดไม่ดีกับคุณในเรื่องทรัพย์สินเงินทองผลประโยชน์ อาจมีความอิจฉาริษยาเกิดขึ้น ถูกคนที่อิจฉาแต่งเรื่องใส่ร้ายนินทา ฝันนี้เป็นฝันเตือนให้ระวังพลังงานลบๆ การถูกไสยศาสตร์มนต์ดำ ให้ระวังถูกทำคุณไสยมนต์ดำ ถูกนินทาว่าร้าย โดนกลั่นแกล้ง ถูกคนทำของใส่ ทางแก้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านเจ้ากรรมนายเวร ไหว้พระสวดมนต์ พกตะกรุดพกของขลัง งดเล่าความสำเร็จของตัวเองให้คนอื่นรู้ จะมีคนอิจฉาริษยาในความสำเร็จของคุณ ฝันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับความอิจฉาริษยาที่อยู่ใกล้ตัว อาจจะเป็นคนที่เป็นญาติพี่น้องกับคุณก็ได้ ที่รู้สึกอิจฉาริษยาในความโชคดีของท่าน เท่าที่ดูจากในไพ่ ไพ่บอกว่าจะมีคนสี่คน มีคนสี่คนนินทาว่าร้ายคุณ มีคนสี่คนนินทาว่าร้ายคุณ แต่คนทั้งสี่คนเนี้ย ช่วงเนี้ยเขากำลังเจ็บไข้ได้ป่วย ดวงตกหนัก คนทั้งสี่คนเนี้ย ดวงตกหนักมาก บางคนก็ขาดทุนในการทำธุรกิจ บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สบาย ท่านจะได้รับข่าวดีเรื่องหน้าที่การงานจากคนที่อยู่ทางไกล ท่านจะมีชื่อเสียงเด่นดังในหน้าที่การงาน ความฝันนี้สะท้อนถึงการนินทาว่าร้าย การจับกลุ่มนินทาสี่คน แต่ท่านจะได้รับข่าวดีค่ะ คนที่คิดร้ายท่านจะได้รับกรรมสนอง คนที่คิดร้ายท่านเนี่ยจะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาปแช่ง คนที่คิดร้ายคุณเนี่ยกำลังจะดวงตก กำลังจะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาปแช่ง เลขนำโชค เจ็ดสอง เจ็ดสอง สองเจ็ด เจ็ดสอง สองเจ็ด หกเก้า หก หกเก้า เก้าหก ขอให้ท่านโชคดีค่ะ